สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคล4ทิศนะครับผมและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน EP ที่ 797 กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องของผมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมก็อย่าลืมกดปุ่มถูกใจนะครับผมคลิปวิดีโอนี้แล้วก็อย่าลืมกดปุ่มติดตามนะครับผมไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับพี่ๆเพื่อที่ว่านะครับผมเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับเปิดแบ่งปันนะครับผมพระเครื่องนะครับผมเครื่องรางของสะสมราคาแบ่งปันแบบนี้นะครับผมจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมและชอบใจนะครับผมดูแล้วถูกใจดูแล้วสนใจนะครับผมอยากจะเช่านะครับพระรายการไหนก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ LINE แอดตรงด้านบนเลยนะครับพี่ๆ @174OIPTQ นะครับเบอร์โทรนะครับผม 090-325-1096 นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับพี่ๆไม่ต้องเกรงใจนะครับกติกานะครับผมของทางช่องนะครับก็ง่ายๆเหมือนเดิมในทุกๆ EP นะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมรับชมให้ชอบใจรับชมให้ถูกใจรับชมให้สนใจนะครับผมว่าอยากจะเช่านะครับพระรายการไหนหลังจากนั้นก็ให้จดเป็นหมายเลขขององค์พระองค์นั้นๆไว้ได้เลยนะครับซึ่งนะครับผมใน EP นี้ก็จะเรียงให้ตั้งแต่หมายเลขที่1นะครับผมตรงด้านบนนี้เรียงไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายนะครับผมคือหมายเลขที่24ตรงมุมด้านล่างนี้เลยนะครับผมหลังจากที่นะครับจดเป็นหมายเลขที่ถูกใช้เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็อย่าลืมสังเกตดูตรงชื่อวิดีโอกันด้วยนะครับตรงส่วนนั้นนะครับจะมีหมายเลข EP นะครับเขียนกำกับบอกอยู่นะครับผมเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถนะครับผมพิมพ์ไลน์นะครับมาบอกผมหรือว่าจะโทรนะครับผมมาบอกผมก็ได้นะครับแล้วก็บอกผมได้เลยนะครับผมว่าสนใจนะครับอยากจะเช่านะครับผมพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่นะครับผมใน EP ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่เบอร์โทรของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จะส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับแต่ละรายการนะครับผมก็จะส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางพระทุกองค์ที่ได้เช่าบูชาไปก็สวยตรงตามในวิดีโอที่พี่ๆนะครับผมได้ดูได้ชมกันอยู่นี้อย่างแน่นอนเลยนะครับก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับขออนุญาตนะครับซูมกล้องเข้าไปนะครับพี่แล้วก็จะเริ่มกันที่รายการที่1ใน EP นี้เลยนะครับผม สำหรับหมายเลข1นี้นะครับเป็นพระกริ่งนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับผมนี่นะครับกริ่งใหญ่หลวงพ่อกวยนะครับเป็นพระกริ่งศิวลีนะครับพี่ๆสำหรับรายการนี้นะครับผมหมายเลข1นะครับขออนุญาตเปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับเอา500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระกริ่งใหญ่นะครับผม กริ่งศิวลีนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับผมวัดโคสิตารามนะครับผมนี่นะครับ ขออนุญาตนะครับลงกล้องให้ดูให้ชมกันนะครับ รายการนี้นะครับผมเป็นรายการที่1นะครับผม พระกริ่งศิวลีนะครับ นี่นะครับพี่ๆเปิดให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับผม500 บาท จะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับใต้ฐานนะครับพี่ๆ ท่านใดอยากขอดูรูปภาพเพิ่มเติมนะครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมถ่ายรูปภาพเพิ่มเติมไว้ให้นะครับ ถัดมานะครับผมวันนี้จะเป็นสมเด็จโตนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับเป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับผมเป็นเนื้อแดงมณีแบบนี้เลยนะครับด้านหลังจะมีเป็นพิมพ์ใบโพนะครับองค์นี้ขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับเอา300 บาทนะครับผม สำหรับนะครับผมพระสมเด็จโตนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับ300 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ เป็นเนื้อสีแดงมณีแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผมองค์นี้นะครับ300 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับพี่ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับด้านหลังจะเป็นมณีแบบนี้เลยนะครับพี่ พระสมเด็จโตนะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่3ครับอันนี้เป็นหลวงปู่ทิมนะครับผมเป็นพิมพ์ถือไม้เท้านะครับพี่องค์นี้เปิดให้ในราคานะครับ เอา400 บาทนะครับผมสำหรับพระหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมเนื้อผงนะครับ400 บาทนะครับผมรายการที่3นะครับผม400 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ หลวงปู่ทิมนะครับผมอิสริโกวัดละหารไร่นะครับพี่ เนื้อผงนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะครับจอบใหญ่นะครับพี่อันนี้นะครับผม ด้านหลังจะเป็นตอกไว้ว่านะครับรุ่น1นะครับผมหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับองค์นี้300 บาทนะครับผม300 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับจอบใหญ่นะครับผมหลวงพ่อเงินนะครับ เป็นพร้อมเลี่ยมในสแตนเลสเลยนะครับพี่ท่านใดได้ไปแล้วจะนำไปเก็บหรือว่าจะนำไปขึ้นคอห้อยบูชาก็ได้นะครับพี่ รายการนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับ300 บาทนะครับถัดมานะครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมหมายเลขนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับผมเปิดให้ในราคานะครับผมเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับ องค์นี้นะครับเอา400 บาทนะครับผมหลวงพ่อกลั่นนะครับ นี่นะครับผมองค์นี้อยู่ในเลี่ยมเลยนะครับพี่หมายเลขนี้นะครับ400 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม400 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับ เท่านั้นเลยนะครับพี่ สภาพผิวองค์พระนะครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการที่5นะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่6นะครับรายการนี้ก็จะเป็นนะครับอันนี้เป็น ผมไม่แน่ใจว่าครับผมว่าเป็นพระกรุที่ไหนนะครับแต่เจ้าของเดิมแกบอกว่าเป็นกรุเชียงแสนนะครับพี่ๆรายการหมายเลขนี้นะครับผมหมายเลขที่6นะครับเป็นเนื้อชินนะครับผมองค์ใหญ่เลยนะครับหมายเลขนี้นะครับผมขออนุญาตปล่อยแบ่งปันให้ในราคา300 บาทเท่านั้นนะครับ EP นี้ผมนำมาแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคาพิเศษเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ300 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระกรุเนื้อชินนะครับพี่ๆ หมายเลขนี้นะครับผมรายการที่6นะครับ นี่นะครับด้านหลังนะครับผมจะเป็นเลี่ยมปิดด้านหลังไว้นะครับผม ถัดมานะครับผมรายการที่7นะครับพี่ๆอันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับผมหลังหนังสือนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผมเปิดให้ในราคา450 บาทนะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับหลวงพ่อทวดนะครับผมหมายเลข7นะครับ นี่นะครับผม หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับผม เป็นเนื้อกระไหลทองนะครับพี่ๆเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับ450 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ450 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับรายการหมายเลขที่7นะครับผมใน EP นี้นะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่8นะครับพี่ๆหมายเลข8นะครับ อันนี้จะเป็น พระปรุหนังนะครับองค์นี้350นะครับพี่ๆเป็นพระปรุหนังนะครับผมครูอยุธยานะครับ350 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระปรุหนังนะครับพี่ๆ350 บาทนะครับ จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่นะครับอยู่ในเลี่ยมปิดด้านหลังเหมือนกันเลยนะครับพี่ๆถัดมานะครับผมเป็นพระปิดตานะครับวันนี้ผมไม่ทราบเกจิคณาจารย์นะครับขออนุญาตเปิดให้ในราคานะครับเอา400 บาทนะครับ สำหรับพระปิดตานะครับผมรายการนี้นะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆผมไม่ทราบเนื้อด้วยนะครับผมได้มาก็อยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ ปล่อยแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับผมรายการนี้เลยครับผมหมายเลขที่9นะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่10นะครับพี่ๆเป็นพระสมเด็จครับองค์นี้ปล่อยแบ่งปันให้ในราคา350 บาทนะครับผมสำหรับพระสมเด็จรายการนี้นะครับ นี่นะครับผม350 บาทเท่านั้นเลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับพี่ๆหมายเลขนี้หมายเลขที่10นะครับ พระสมเด็จนะครับพี่ๆ เนื้อองค์นี้ก็จะดูแปลกตาไปนิดนึงนะครับพี่ๆ นี่นะครับ หมายเลขนี้หมายเลขที่10นะครับ ถัดมานะครับผมหมายเลข11ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะครับพี่องค์นี้ปล่อยให้ในราคา400 บาทนะครับ สำหรับนะครับผมเหรียญหลวงพ่อคงนะครับพี่ นี่นะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมหลวงพ่อคงนะครับ เป็นวัดวังสรรพรสนะครับพี่นี่นะครับ รุ่นพิเศษนะครับผม จันทบุรีนะครับพี่ด้านหลังนะครับ เป็นเหรียญกองบินนะครับผม เนื้อทองแดงนะครับพี่องค์นี้นะครับ400 บาทเท่านั้นเลยนะครับผมหมายเลขที่11นะครับผมใน EP นี้นะครับ ถัดมานะครับผมรายการที่12ครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงครับผมเหรียญข้าวหลามตัดนะครับเป็นเนื้อกระไหลทองนะครับพี่องค์นี้ปล่อยให้ในราคานะครับ350 บาทเท่านั้นนะครับ350 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับผมก็จะเป็นรายการที่12นะครับพี่เหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมนะครับ หมายเลขนี้นะครับผมถ้าได้ถูกใจก็สามารถสอบถามมากันได้นะครับพี่ๆรูปภาพเดี๋ยวผมถ่ายไว้ให้นะครับพี่ๆเชิญรับชมให้ชอบใจนะครับผมรับชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆหมายเลขที่12นะครับ ถัดมานะครับเป็นรายการที่13ครับเป็นขุนแผนนะครับพี่ๆกระเบื้องเคลือบกรุวัดใหญ่นะครับองค์นี้ปล่อยให้ในราคา350นะครับผมสำหรับพระขุนแผนกระเบื้องเคลือบกรุวัดใหญ่นะครับ350 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะครับผม350 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นนะครับสำหรับรายการหมายเลขที่13นะครับผมใน EP นี้เลยนะครับพี่ๆรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่14แล้วนะครับ สำหรับนะครับผมหมายเลข14นี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับพี่ๆหมายเลขนี้นะครับขออนุญาตปล่อยแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับผม400 บาทนะครับ สำหรับเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับผมวัดพญาการามนะครับพี่ๆ นี่นะครับ400 บาทเท่านั้นนะครับผมถ้าได้ถูกใจก็ สอบถามเข้ามากันได้นะครับพี่ๆ อยากจะชมรูปภาพเพิ่มเติมองค์ไหนนะครับผมสนใจหมายเลขไหนนะครับ อย่าลืมนะครับพี่ๆติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผมตามช่องทางที่ผมได้ขึ้นไว้ให้ตลอดทั้งคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับถัดมานะครับผมเป็นหมายเลขที่15แล้วนะครับ สำหรับนะครับผมหมายเลข15นี้จะเป็นพระผงของขวัญนะครับพี่ๆองค์นี้ปล่อยแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา300นะครับผมสำหรับ พระผงของขวัญนะครับพี่ๆรายการที่15นะครับ300 บาทนะครับผมอยู่ในเลี่ยมเก่าแบบนี้นะครับพี่ๆนี่นะครับพระผงของขวัญรายการที่15นะครับผมถัดมานะครับเป็นหลวงพ่อกวยนะครับผมสมเด็จหลวงพ่อกวยทั้ง2พิมพ์นะครับรายการที่16นี้ผมขออนุญาตปล่อยแบ่งปันให้คู่กันนะครับคู่นี้นะครับผมจะเป็นสมเด็จหลังสิงห์นะครับผมกับสมเด็จพศนะครับ39นะครับพี่ๆตรงด้านหลังนี้นะครับปกโพนะครับผมองค์นี้นะครับผมปล่อยแบ่งปันคู่กันนะครับพี่เอา500 บาทแล้วกันนะครับผม500 บาทนะครับนี่นะครับผมสำหรับองค์แรกนะครับผมในหมายเลข16นี้นะครับ ผิวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมคู่นี้500 บาทนะครับผมท่านใดไวก็รีบติดต่อรีบสอบถามมากันได้นะครับ นี่นะครับผม พร้อมจัดส่งให้ทุกรายการนะครับพี่ๆจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับ นี่นะครับ ถัดมาก็จะเป็นปกโพนะครับหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับอยู่ในเลี่ยมทั้ง2องค์เลยนะครับผมผิวก็เดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับ พระสมเด็จทั้ง2องค์นี้นะครับผมในหมายเลขที่16นะครับผมใน EP นี้เลยนะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้นะครับผม นี่นะครับ ถัดมานะครับผมเป็นปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่หลังยันนะนะครับผมพิมพ์ปลดหนี้องค์นี้300 บาทครับเนื้อองค์นี้จะเดิมๆนะครับพี่อาจจะไม่ค่อยสวยนะครับผมท่านใดนะครับผมชอบองค์สวยๆก็องค์นี้อาจจะไม่ถูกใจนะครับพี่แต่ท่านใดชอบความเก่าความเดิมก็ลองพิจารณาลองดูลองชมองค์นี้กันดูก่อนได้นะครับเป็นปิดตาปลดหนี้หลังยันนะนะครับผมฝังตะกรุด2ดอกนะครับ นี่นะครับ พระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ชิมพลีนะครับผม ถัดมานะครับเป็นเหรียญนะครับผม หลวงปู่แหวนนะครับผมดอยวัดดอยแม่ปังนะครับปี 2520 นะครับเป็นรุ่นเราสู้นะครับพี่ๆผมได้มาก็พร้อมกล่องแบบนี้นะครับอันนี้น่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับผมรายการที่ 18 นะครับ องค์นี้นะครับผมขออนุญาตปล่อยแบ่งปันให้ในราคา 400 นะครับพี่ๆสำหรับหลวงปู่แหวนนะครับผมหมายเลขนี้นะครับเป็นรุ่นเราสู้นะครับ นี่นะครับผม 400 บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆวัดดอยแม่ปังนะครับ นี่นะครับด้านหลังนะครับ หมายเลขที่ 18 นะครับผมปล่อยแบ่งปันให้ในราคานะครับ 400 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม 400 บาท จัดส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นเหรียญปิดตานะครับผมหลวงพ่อแก้วเกสาโรนะครับ องค์นี้นะครับผมขออนุญาตปล่อยแบ่งปันให้ในราคา 400 บาทเหมือนกันนะครับพี่ 400 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญนะครับผมพระปิดตานะครับหลวงพ่อแก้วเกสาโรนะครับ หมายเลขที่ 19 นะครับผมใน EP นี้นะครับ นี่ด้านหลังนะครับพี่ 400 บาทนะครับผม ถัดมานะครับเป็นเหรียญผูกพันธสีมาหลวงพ่อกวยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม 450 นะครับเป็น หลังหนุมานนะครับผมหลวงพ่อกวยนะครับผมในงานผูกพันธสีมานะครับ หมายเลขนี้นะครับผม 450 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ รายการที่ 20 นะครับผม เป็นหนุมานเชิญธงนะครับผมในงานผูกพันธสีมานะครับ นี่นะครับผมด้านหลังนะครับอยู่ในเลี่ยมเลยนะครับพี่ๆถัดมาครับผมเจ้าสัวหนึ่งนะครับผมหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วครับองค์นี้ 350 นะครับผมสำหรับเหรียญเจ้าสัวนะครับผมหลวงปู่บุญนะครับหมายเลขนี้นะครับ เปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคานะครับพี่องค์นี้นะครับ 350 บาทเท่านั้นเลยนะครับผม 350 บาทจะส่งให้ฟรีนะครับผมเท่านั้นนะครับ ถัดมานะครับผมเป็นพระผงขุดสะนะครับผม หลวงปู่เผือกนะครับผมหมายเลขนี้นะครับปล่อยแบ่งปันให้ในราคา 300 บาทนะครับผมสำหรับพระผงขุดสะหลวงปู่เผือกนะครับผมมีเลี่ยมเก่าเลยนะครับพี่ รายการที่ 22 นะครับผมใน EP นี้เลยนะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมหมายเลขนี้ 300 บาทครับ ถัดมานะครับผมเป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับผมเนื้อกระไหลทองนะครับพี่ หมายเลขนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคา 300 บาทเหมือนกันนะครับผม นี่นะครับเป็นปู่ทวดนะครับผม 300 บาทนะครับ ท่านใดถูกใจนะครับผมองค์ไหนก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับพี่ ไม่ต้องเกรงใจนะครับผมหากยังไม่ถูกใจก็ไม่เป็นไรนะครับพี่สามารถทักเข้ามาพูดคุยนะครับผมโทรเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะครับ นี่นะครับผมรายการที่ 23 แล้วนะครับผม300 บาทนะครับ ถัดมานะครับผมจะเป็นพระฉลองพุทธ25 ศตวรรษนะครับผมเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ นี่นะครับเป็นเนื้อทองแดงกระไหลทองด้วยนะครับผมพิมพ์นิยม มีเข็มนะครับผมปี 2500 นะครับ องค์นี้นะครับผมได้มาพร้อมกับบัตรแบบนี้นะครับก็ขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้พร้อมกันนะครับ นี่นะครับอันนี้ผมขออนุญาตนะครับผมเดี๋ยวลงกล้องให้ดูให้ชมกันก่อนเลยนะครับหมายเลขที่ 24 นี้นะครับผมพระฉลองพุทธ25 ศตวรรษนี้นะครับผมเปิดแบ่งปันให้ในราคานะครับ เอา 600 นะครับพี่ท่านใดสนใจผมเปิดให้ในราคา 600 นะครับ หรือว่าท่านใดมีมุมไปต่อนะครับผมหรือว่าไหวที่เท่าไหร่นะครับผมลองสอบถามเข้ามากันดูก่อนได้นะครับผม นี่นะครับ 600 บาทเท่านั้นเลยนะครับพี่หมายเลขนี้นะครับ ผิวถือว่าสวยเลยนะครับพี่องค์นี้นะครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับผม นี่นะครับผมพยายามเอียงให้ดูนะครับเพราะว่าจะได้เห็นนะครับผมเวลา สะท้อนกับแสงไฟนะครับพี่ เป็นพระฉลองพุทธ25 ศตวรรษนะครับ รายการหมายเลขที่ 24 นะครับผมใน EP นี้เลยนะครับ สวยงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ เปิดแบ่งปันนะครับผมให้ในราคา 600 บาทนะครับผม หากชอบใจก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายวิดีโอนี้แล้วนะครับผมถ้าหากว่ายังไม่ได้กดปุ่มถูกใจนะครับผมหรือว่ากดปุ่มติดตามนะครับก็อย่าลืมกดไว้ให้ทางช่องของกระผมด้วยนะครับหากสนใจหมายเลขไหนสนใจรายการไหนก็สามารถติดต่อสอบถามนะครับผมเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับทางช่องของผมนะครับผมจะส่งพระให้ตรงตามในวิดีโอนี้ทุกรายการอย่างแน่นอนเลยนะครับท่านใดเช่าบูชารายการไหนไปนะครับก็จะได้รับพระรายการนั้นเลยนะครับพี่ๆรับรองนะครับผมสวยตรงตามในวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผมจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพระทุกองค์นะครับ พี่ๆสนใจองค์ไหนก็อย่าลืมนะครับติดต่อกันเข้ามาได้นะครับผมเบอร์โทรไลน์แอดผมได้ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผมกระผมนะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ